Everybody get your fucking hands up.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม CHEETAH CUP นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับผมเย่ เออตอนนี้ผมก็อยู่ในแมป Skyblock นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค เออ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมมาเล่นก่อนนะครับ โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยครับ ฮีบ โอเค เริ่มแล้วนะครับ อู้ เดี๋ยวผมขอดูสำรวจเกาะก่อนนะครับ มันก็จะมีเกาะ ทะเลทราย เออ อันนี้ ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็อันนี้ เออไม้สน แล้วก็เกาะเห็ดนะครับ เออ มันก็จะมีประมาณสี่เกาะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยครับ โอเค ลืมเลย สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมครับ โอเค ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ครับ โอเค ผมตัดสักเท่านี้ก่อนนะครับ มันมีลาวาอยู่ โอเค เอามาก่อน เออ ผมคิดว่าผมจะคับอีกแอก ไป เออ โอเค โอเค นี่ทุกคนต้องทำแบบนี้นะครับ ทุกคนทำผมจะดีใจมากๆ ก็ไก่ล้านตัวนะครับ โอเคครับ pickaxe ไม้ ตัวทิ้งทำไมวะ โอเคครับ ถ้าผมดูนะน่าจะมีประมาณสักสี่ อี พี นะครับ ผมคิดว่าสำหรับ อี พี นี้ผมจะไป อันนี้ก่อนนะครับมันดูน่าสนใจ โอเค ครับ pickaxe เออมันขึ้นอะไรอ่ะ โอเคครับไม่ต้องสนใจเลย เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะ speed เลยละกันครับ เออตรงนี้ขุด ขุด หนึ่งสอง ก็วางลาวา อ๋อ ตรงนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะขุดหินนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอเร่ง speed ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะคราฟเตาเผาก่อนนะครับ ครับมาเผาถ่าน แกต้องทำหน้าที่ในการเผาถ่าน ยังไงว่าแล้ว ตกยึกๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เออผมขอขุดไม้ระวังที่รอนะครับ ขอเร่งสปีดเลยแล้วกัน โอเค ครับ ครับ เออผมคิดว่าผมจะมาขุดหินก่อน แต่เดี๋ยวผมจะทำ ขวานนะครับ ไปขุดไม้เร็วๆ โอเค ได้เวลาครับขวาน เออไม่มีไม้เลย ไม้ไม่เหลือเลยอ่ะ โอเค เสร็จแล้วตอนนี้ เผาก่อน ผมรู้สึกว่าถ้าเรายิ่งอยู่ไปนานๆมันจะยิ่งหิวอะ ตายแน่ถ้าอยู่ไปสักพักแต่ผมมีขนมปัง อร่อย อืม เดี๋ยวผมขอ ตัดไม้สักอัน โอเค ได้สองอันนี้แล้ว เดี๋ยวผมขอขุดดินก่อนนะครับ เออ ขอเล่นสปีดเลยแล้วกัน เออผมขุดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปขุดฝั่งโน้นต่อ เพราะว่าบนพื้นมันน่าจะไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอ้อย่าตกได้อย่าตก ขุดได้ประมาณนึงเลยแหละ เดี๋ยวผมคิดว่า ตรงนี้มันรู้สึกแบบ เหมือนไม่มีกล่องอะ เดี๋ยวผมรอให้ตอนเช้าก่อนละกันเพราะว่าผมเป็นซอมบี้ สเกเลตัน โอเค อืม เออนั่น น้ำมัน ไม่ต้องพูดถึงดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะ มานั้นครับ เกาะวอฮิก็น่าสนใจ เออ ว่าแต่ตอนนี้มันจะเช้าใช่ไหม โอเค เกาะตรงนี้ก็น่าสนใจ ผมเชื่อผมจะไปเกาะตรงนี้ก่อนละกันเพราะว่าเกาะตรงนี้มันเฮ้ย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  แกควรมาตรงนี้เลยตัวครับ มันอันตรายเกินไปละ ผมก็ไปเกาะตรงนี้ก่อนละกันมันดูปลอดภัยดีมีอาหารเยอะด้วยแล้วเกาะตรงนี้เออ ใช่ครับ โอเคผมเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา วางกดไปเลย ระหว่างนี้ผมจะปักท็อตไปด้วยนะครับ โอเค ถึงอยู่แล้วหกสิบสี่บล็อกอะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ มีกล่องด้วย โอ้ ทุกอย่างจะเป็นหมดแหละ เอาครับเตียงได้เลยอะ ขอเก็บกล่องไปด้วย แกน่ากลัวจัง เออฉันมีอะไรจะบอกนายอะ มองหาอะไรล่ะ ไป แกต้องตาย แกต้องตาย ฉันขอโทษด้วยนะน้องวัว น้องวัวฉันขอโทษ อ้ายฉันจะเก็บเห็ดก่อน ขอเก็บเห็ดก่อนแล้วกัน ไปทำซุป โอเค ตอนนี้ผมก็เก็บมาได้แล้วเดี๋ยวผมขอ ตั้งกล่องก่อน ก็เผา เนื้อ โอเค ผมคิดว่า ผมจะปลูกเห็ดก่อน ปลูกไว้แบบนั้นแหละ ไม่รู้ปลูกทำไม โอ้ ผมเหมือนจะเหลือไม้อยู่ ตัดไม้ก่อน โอเคครับ ผมคิดว่าผมจะคราฟถ้วย ก็คราฟแบบนี้เหรอ ใช่ไหม ใช่ ต้องใช้เห็ดสองอันนี้ โอเค อืม น่าอร่อย ใช่ โอเค สำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องจบไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผม วันนี้ผม CHEETAH CUP ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย yeah ได้กินเนื้ออร่อยแล้วเว้ย